สวัสดีครับมาพบกับหนุ่มน้อยขอนแก่นอีกแล้วครับ แล้วก็มื้อนี้มาเฮ็ดเมนูแข็งใสก็สิมี แข็งใส นมข้น น้ำเดวิลบอยแล้วก็ท็อปปิ้งช็อกโกแลต แล้วก็หลอด แล้วก็เครื่องปั่นแค่นี้นะครับ แล้วก็มาเบิ่งผมเฮ็ดกันเลย
เปิดเครื่องปั่นออกเลยครับเอาน้ำแข็งเทใส่หนึ่งถ้วย
ที่ใช้มือถือ
บ่จับเทเลย
แล้วก็ปั่น ครับ
เครื่องปั่นรุนแรง
อ๋อ โอ้
พอละครับ ทีนี้ก็เทเลย
แล้วก็ให้มัน
บอกทำไมบอกว่าเฮ็ดหยังบ้าง เท โอ้ทำแข็งก็บ่ละลายเหรอ อ้าว บ่ต้องจับลูกบ่ต้องเอามือจับ ทีนี้เฮาสิเริ่มใส่หยังก่อน
เริ่มใส่ เที่ยวบอย
ครับ
ก่อนเลย
เฮ็ดกินง่ายๆได้เด้อจ้า มีเครื่องปั่น มีน้ำแดงฮีโร่บอย แล้วก็ ซื้อท็อปปิ้งมาใส่นิดหน่อย ซื้อนมข้นมาใส่จ้ะ มักหวานก็ใส่หลาย พอไปครับ
อะไร
พอแล้ว ทีนี้ถ้วยนี้น้องสิใส่หยังบ้างจ้ะ
นี่ถือได้ ผลต่อ เสร็จแล้วก็ ใส่ลงไปเลยครับอ้าว ซื้อมา
<laughs> โอ้สงสัยลืมแกะ
<laughs> โอ้ตลกเหรอ
กินได้บ่เนาะนี่เนาะ มาโดนแท้เนาะน้ำแข็งใสเนี่ยเนาะ โอ้ตาแสบบ่เนาะตาแสบบ่เนาะ มาเด้อจ้าน้ำแข็งใสยั่วๆจ้า พอแล้วลูก มาปั้นถ้วยไม้ก่อนเดี๋ยวเขาให้มาโชว์พี่น้องเนาะ
ครับ
เดี๋ยวสิปั้นอีกถ้วยหนึงนะคะ เดี๋ยวถ้วยนี้เอามาวางข้างบนเอาไปเสี่ยงมายังจ้า
โอ้ แล้วก็
อันนี้หนึ่งถ้วยนะจ้า เดี๋ยวอีกถ้วยหนึ่งจะตามมาค่ะถ้วยที่
วัน นี้หลอดเอาไว้ดูดน้ำ
ต้องคอยดูดเอาปั้นเลยค่ะ ว้าย เครื่องปั้น เครื่องปั้นยังก็ เครื่องปั้นมันแรง <laughs> ปั้นบางเดียวฝาปิวน่ะ
แม่จับไปหนูเลยชื่อ
พอละค่ะ ทีนี้เขาก็เทเห็ดถ้วยที่สองกันเลยจ้า ถ้วยที่สองเนี่ยก็จะเป็นท็อปปิ้งช็อกโกแลตใช่ไหมคะ
ใช่ แต่คราวนี้จะเปลี่ยนแล้วครับ แต่คราวนี้จะเปลี่ยนแล้วครับ
อ้าว
แต่คราวนี้จะตัดออก
ตอนนี้จะใส่ช็อกโกแลตด้วยใช่ไหมคะ ใส่น้ำแดงก่อน
ใช่ ตอนนี้ไม่เหมือนเดิม
เดี๋ยวใส่ก่อนอย่าเฝ้า
เหมือนเดิมครับเดี๋ยวจะทำให้อร่อยกว่านี้ครับ จะตั้งใส่ นี้
สิแซ่บปะเนาะถ้วยเนี่ย
พอแล้วเดี๋ยวจะหวานเกิน แล้วจะใส่ช็อกโกแลต บอ ลุงคุณ
น้องคนก่อน
อ้าวลืมช็อกโกแลต
บอถ้วยนี้บ่ต้องใส่ถ้วยนี้จังค่อยใส่ใส่สองถ้วย
ใส่หุ่นก่อนนะ
พอ ใส่ท็อปปิ้งเลยท็อปปิ้งช็อกโกแลตนะคะ
เลย
ถ้าไปห้างใหายอยากได้หามือเลยเนี่ยจังซื้อให้ พอละค่ะ ใส่เอาหลอดมาวางเลยหลอดมาใส่เลย
ยังไง
โชว์ผลงานเลย
ปาดมือกี่กดลงมา
เครื่องปั่นสถานโลก <laughs> ปั่นมังเดียวฟ้าแข็งปั่นเพิง
มาเอาหลอดมาปัก นี่ ของกัน
หลอดก็ให้โซ่หลายโอ้ย
โอ้
อ๋อตีลังกาตีลังกา
อะ
ใส่เบิ้งเบิ้ง นี่ได้แล้ว เบิ่งแม่สิเฮ็ดให้ นี่เด้อจ้าน้ำแข็งใสยั่วๆจ้า
มากิน
น้ำแข็งใสจ้า
เลย
แซ่บบ่น้อวะเนี่ย แซ่บบ่จ้า
อันนี้แซ่บ
อันนี้แซ่บ มาเด้อจ้ากินน้ำแข็งใสยั่วๆคลายฮ้อนกับน้องปลาวาฬเด้อ หุ่นละหลอดแบบใหม่เด้อเนี่ย เบิ่งอันนี้แม่สิบอกว่าไปโลตัสนะคะให้อยากได้3 มื้อแม่จังซื้อให้จ้า <laughs> หลอดนี่ก็คือกันนี่ให้อยากได้อาทิตย์หนึ่งแม่จังซื้อให้จ้า มันก็บ่ได้แพงแต่ว่าแม่สิสอนให้น้องรู้จักว่าของแต่ละอย่างก่อนที่เราสิหาเงินซื้อได้นี่ มันยาก แซ่บบ่ลูก
แล้วก็
เอิ้นพี่น้องเขากินน้ำแน่
กินนั่นนะครับนี่อีกอันนึงนะครับคุณ ทุกคน
กินยั่วๆเลยจ้าน้ำแข็งใสจ้า
จริงและจริง
พี่ๆน้องๆสามารถเฮ็ดได้เด้อแค่ว่ามีน้ำแดงฮีรูบอย มีนมข้นหวานมีท็อปปิ้งช็อกโกแลต
หรือว่าเรียกตามนี่ก็ได้จ้ะ
แล้วก็มีเครื่องปั้นอันนึงเครื่องปั้นระเบิดโลกนะคะเครื่องนี้ <laughs> ปั้นบังเดียวฟ้าเครื่องปั้น <laughs> กระจุย โอเคแล้วจ้า มื้อนี้
ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างเลยครับ กดเบิ่งกันได้เลยนะครับ ขอปิดคลิปส่ำนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ขอไลค์ขอแชร์ก่อน
กดไลค์กดแชร์กันครับ เสร็จแล้วครับ
ขอไลค์ขอแชร์ให้น้องหน่อยเด้อ
กดไลค์กดแชร์ให้น้องหน่อยเด้อ สวัสดีครับ